วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ พี่อ้อจะพาทุกคนมาเที่ยวชมน้ำตกแก่งโสภา ซึ่งเป็นน้ำตกที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เราก็เสียค่าผ่านด่านเข้ามานะคะ ถ้าเป็นต่างชาติก็คนละ สองร้อย บาท คนไทย สี่สิบ บาท รถยนต์ สามสิบ บาทนะคะ แล้วเราก็ขับเข้ามาด้านใน บรรยากาศก็จะร่มรื่นมากๆค่ะ หลังจากที่เราจอดรถกันแล้วนะคะ เราก็เดินลงไปที่น้ำตกกันค่ะ ก็จะเห็นว่ามีป่าที่ดูร่มรื่นแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ เขาจะมีความชื้นมากเลยค่ะ ก็สังเกตดูว่าจะมีมอสขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ สีเขียวๆตามทางเดินนะนะ เวลาเดินก็ต้องคอยระวังด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลื่นนะคะ เราก็เดินลงไปที่น้ำตกนะคะ คือห่างจากบริเวณที่เราจอดรถประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ แต่ว่าทางเขาก็จะเป็นทางลาดลงไปแบบนี้ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน น้ำก็เลยจะมีลักษณะขุ่น แล้วก็น้ำเยอะมากนะคะ ที่นี่น้ำตกก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับน้ำตกปอย ที่พี่อ้อทำคลิปไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะ แต่ในสายตาของพี่อ้อนะ พี่อ้อมองว่าน้ำตกปอยเขาจะมีความสวยงาม แล้วก็มีความอลังการมากกว่าค่ะ หน้าฝนก็ไม่สามารถที่จะเดินลงไปข้างล่างได้นะคะ ความจริงเขาก็จะมีทางเดินลงไปชมน้ำตกที่ด้านล่าง แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนแล้วก็ทางเดินลงไปมันก็จะมีความลื่นนะคะ เขาก็เลยไม่อนุญาตให้เราลงไปข้างล่างค่ะ ตอนที่พี่อ้อมมาเที่ยวก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะคะ ขนาดเป็นวันอาทิตย์นะเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ คนก็อาจจะไม่ค่อยอยากจะเที่ยวน้ำตกกันนะคะ เพราะว่าถึงมาเที่ยวก็ลงเล่นน้ำไม่ได้นะ ดูสิคะ น้ำเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าบรรยากาศก็สวยงามดีนะ วันที่เรามาก็จะมีพี่ทหารคนหนึ่งนะคะ เขาก็เข้ามาพูดคุยด้วยนะคะ เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนดูแลนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวน้ำตกที่นี่นะคะ ก็จะมาคอยอำนวยความสะดวกให้แล้วก็มาดูแลความปลอดภัยให้ค่ะ ถ้าใครได้มีโอกาสมาจังหวัดพิษณุโลก แล้วอยากจะมาชมน้ำตกที่มีความสวยงาม ก็อย่าลืมแวะมาชมน้ำตกแก่งโสภาด้วยนะคะ